สอบ GAT ENG เหมือนง่าย แต่คนส่วนใหญ่ก็ทำได้เหมือนกัน แสดงว่าเราเนี่ยต้องทำคะแนนให้ได้สูงมาก เพื่อให้ได้คะแนนมากกว่าคนอื่น พวกเธอต้องตั้งไว้เลย ร้อยยี่สิบ up เต็ม ร้อยห้าสิบ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยใช่ไหม ข้อสอบเนี่ยอาจจะไม่ยากแต่พลาดไม่ได้เลย เพราะงั้นเทคนิคเนี่ยสำคัญมาก แต่ทำให้ทันเนี่ยสำคัญกว่า ข้อสอบเนี่ยมีตั้ง หกสิบ ข้อ แต่ละข้อเนี่ยใช้เวลาได้แค่ หนึ่ง นาทีกับอีก สามสิบ วินาทีเท่านั้น แล้วมันจะทำทันไหมเนี่ย แค่อ่านโจทย์เนี่ยก็เกือบจะหมดเวลาแล้วนะ อยากทำทัน อยากทำถูก อยากได้คะแนนเยอะๆ มันต้องมีเทคนิคดีๆ พร้อมติวเตอร์สุดปังคือฉันเอง ที่จะมาช่วยพวกเธอเนี่ยทำได้แน่นอน นี่เลยคอร์สติว GAT ENG ครูวันคอร์สที่รวบรวมทุกเนื้อหาที่ออกสอบ พร้อมเทคนิคสุดกระชับทำข้อสอบได้จริงและทันเวลา การันตีคะแนน ร้อยยี่สิบ up แบบปังๆ โอเค number one ทำได้แน่นอน พร้อมสอบเข้ามหาลัยครบจบที่ OpenDurian TCAS ถ้าอยากได้ GAT ENG ร้อยยี่สิบ up กดปุ่มสมัครเลย
OpenDurian เย้